จะเป็นปึกแผ่นมั่นคงได้ ก็ด้วยคนไทยทุกหมู่เหล่า พร้อมเพรียงกันปฏิบัติหน้าที่ของตน โดยมีอุดมคติและจุดมุ่งหมายอย่างเดียวกัน คือประโยชน์สุขของทุกคนในชาติ พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นพศักดิ์ กุลสุจริตบรรณาธิการข่าว วโรกาสมังกรพิษ และนันทคมประสาทพร อ่าน
คุณกำลังฟังมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร
อยากมีสุขภาพที่ดี อยากกินดีอยู่ดี อยากมีอากาศที่ดี ทุกความอยากจะเป็นจริงได้ แค่เราลงมือปลูก เพราะชีวิตที่ดีคือชีวิตที่มีต้นไม้อยู่ล้อมรอบ ปลูกแล้วแชร์ เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่อนาคตที่เป็นจริง มาร่วมปลูกเพื่อเปลี่ยนไปพร้อมกัน ปลูกที่ใจ เปลี่ยนเพื่อเมือง ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินให้กระทรวงกลาโหมนำไปถวายพระสงฆ์จำพรรษาในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสี่ นาฬิกา ณ วัดราชสิทธาราม ราชวรวิหาร ถนนอิสรภาพ แขวงวัดอรุณ เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร กระทรวงกลาโหมขอเชิญพี่น้องประชาชนร่วมบริจาคทุนทรัพย์โดยเสด็จพระราชกุศลในพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานกระทรวงกลาโหมในครั้งนี้ได้ที่ธนาคารทหารไทยจำกัดมหาชนสาขากระทรวงกลาโหมบัญชีออมทรัพย์เลขที่ ศูนย์ สาม เก้า สอง แปด สอง สาม สี่ เก้า แปด ชื่อบัญชีการถวายผ้าพระกฐินพระราชทานกระทรวงกลาโหมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
หลีกหนีความวุ่นวายเตรียมแผนไปเรียนประเทศที่น่าอยู่ที่สุดในโลกที่ที่มีการศึกษาดีเยี่ยมภาษาอังกฤษสำเนียงแท้จริงและค่าใช้จ่ายไม่แพงเลย
แคนาดา ประเทศที่มีความปลอดภัยสูง ประชากรเป็นมิตรไม่เหยียดผิว
ต่อสายตรงคุยกับ สิบเอ็ด โรงเรียนมัธยมชั้นเยี่ยมและวิทยาลัยมหาวิทยาลัยชั้นนำในงานนิทรรศการการศึกษาแคนาดาอาทิตย์ที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีโรงแรมเรเนซองส์สี่แยกราชประสงค์ บี ที เอส ชิดลมลงทะเบียนล่วงหน้า ไลน์ Success Canada สมัครได้ในวันงานและเข้าชมฟรี ดับเบิลยู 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 ดอท ซักเซสแคนาดา ดอท โอ อาร์ จี
หนึ่งกิโลเมตร ร้อยกิโลเมตร หรือหมื่นกิโลเมตร เครื่องยนต์ที่คุณรักก็ยังทนทานและคงประสิทธิภาพ ให้กิโลเมตรต่อไปเป็นหน้าที่ของเรา เวนลอย ลูบริแคนระดับโลกที่ผู้ใช้ยานยนต์วางใจ เวนลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
เจาะลึกข่าวเด่น วิเคราะห์เรื่องดัง พร้อมกรุยทางการค้า การลงทุน ตลาดอาเซียนและทั่วโลก ในแง่มุมที่คุณไม่รู้มาก่อน กับผู้เชี่ยวชาญตัวจริง อดุลโชตินิสากร ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา เก้าโมงสี่สิบห้า ถึง สิบโมง ในรายการ Global ASEAN ทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า Smart News
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย
รายการ Insider Talk โดยทนงขันทองและทีมงาน
น้ำมันเครื่องเวลลอย เวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Insider Talk ครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ระหว่างเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา แปดนาฬิกาทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า ดำเนินรายการโดยผมทนงขันทองและทีมงาน กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอ็ม เอฟ นะครับ ได้ออกรายงานล่าสุดออกมา โดยวาดภาพให้เห็นว่าเศรษฐกิจของโลกสำหรับปีนี้นะครับ ดีขึ้นเล็กน้อยนะครับ กว่าการคาดการณ์ในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ท่ามกลางการระบาดของโคโรนาไวรัสในประเทศที่พัฒนาแล้ว ซึ่งตอนนี้ยังคงเอาไม่อยู่นะครับ ทางกองทุนการเงินระหว่างประเทศเตือนว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกยังคงอยู่อีกไกลนะครับ และจะเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนสำหรับโลกเรา ทาง ไอ เอ็ม เอฟ ประเมินนะครับว่าเศรษฐกิจโลกในปีนี้นะครับจะหดตัวประมาณ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเป็นการประเมินที่ดีขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาที่ทางกองทุนการเงินระหว่างประเทศประเมินว่าเศรษฐกิจโลกจะติดลบ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ทาง ไอ เอ็ม เอฟ นะครับได้ประเมินภาวะเศรษฐกิจโดยพื้นฐานนะครับ อิงพื้นฐานที่ว่าประเทศต่างๆทั้งหลายจะยังคงดำเนินมาตรการเว้นระยะเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับ หรือว่า social distancing นะครับ เนื่องจากว่าการระบาดของโคโรนาไวรัสยังคงจะดำเนินต่อเนื่องไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ และการระบาดของไวรัสนี้น่าที่จะสิ้นสุดลงในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าข่าวดีหรือข่าวร้ายนะครับ ที่ทาง ไอ เอ็ม เอฟ มองว่าโคโรนาไวรัสจะยังคงอยู่กับเรานะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ต้องรอจนกว่า สองพันยี่สิบสอง กว่าจะสิ้นสุดลงนะครับ นี่คือการประเมินล่าสุดทางหัวหน้า คณะ ทางเศรษฐศาสตร์นะครับของทางด้านกองทุนการเงินระหว่างประเทศคิต้า โคปิน่านะครับได้ออกมา ให้สัมภาษณ์ว่าทางกองทุนการเงินระหว่างประเทศนะครับได้ประเมินแล้วนะครับว่าเศรษฐกิจโลกจะรุนแรงน้อยกว่าที่เคยประเมินก่อนหน้านี้นะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์ต่างๆทั้งหลายเริ่มที่จะดีขึ้นบ้างนะครับในประเทศที่พัฒนาแล้วโดยเฉพาะยิ่งในประเทศจีนเนื่องจากว่ามีการฟื้นตัวนะครับของทางด้านเศรษฐกิจในช่วงไตรมาสที่สามนี้แต่ที่สำคัญนะครับเรื่องของการระบาดของไวรัสยังไม่ได้สิ้นสุดลง ง่ายๆนะครับจึงทำให้ ไอ เอ็ม เอฟ เองมีการ ประเมินการนะครับภาวะการเติบโตของเศรษฐกิจสำหรับปีหน้านะครับโดยบอกว่าเศรษฐกิจปีหน้าจะเป็นบวกนะครับ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเป็นการประเมินที่ลดลงจากเดือนมิถุนายนนะครับที่มีการประเมินว่าเศรษฐกิจโลกจะ มีการขยายตัว ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ทาง ไอ เอ็ม เอฟ นะครับประเมินว่าแม้ว่าเศรษฐกิจโลกนะครับกำลังมีการฟื้นตัวกลับมาแต่ว่าการฟื้นตัวนั้นจะยังคงมีความไม่แน่นอนหรือว่าฟื้นตัวในรูปแบบที่ไม่สม่ำเสมอกันนะครับและอาจจะใช้เวลายาวนานนะครับในบางประเทศนะครับโดยเฉพาะยิ่งประเทศที่กำลังพัฒนาหรือว่าประเทศที่มองกันถือว่าเป็นประเทศ emerging market นะครับหรือว่าประเทศที่กำลังเกิดใหม่นะครับสถานการณ์อาจจะแย่ลงนะครับทางกองทุนการเงินระหว่างประเทศนะครับประเมินว่าเศรษฐกิจของประเทศที่ถือว่าเป็นตลาดเกิดใหม่หรือว่ากำลังพัฒนานะครับจะหดตัว สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้นะครับโดยเฉพาะยิ่งในประเทศอย่างอินเดียนะครับ จี ดี พี คาดว่าจะหดตัวมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว สำหรับประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเศรษฐกิจหน้าที่จะ ลดลงนะครับหดตัวติดลบ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ และในประเทศอย่างอังกฤษนะครับฝรั่งเศสอิตาลีสเปนนะครับเศรษฐกิจจะหดตัวนะครับติดลบประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับเนื่องจากว่าอังกฤษเองนะครับเจอการระบาดของไวรัสรอบใหม่นะครับต้องมีการล็อกดาวน์มาตรการที่เข้มข้นขึ้นนะครับสเปนเองนะครับก็มีตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับต้องดำเนินมาตรการล็อกดาวน์นะครับที่ เข้มข้น มากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับบางส่วนของประเทศนะครับ ทาง ไอ เอ็ม เอฟ นะครับมองว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกนะครับยังคงไว้ไว้วางใจไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าการระบาดของไวรัสนะครับยังคงดำเนินอย่างต่อเนื่องนะครับตัวเลข ยอดเพิ่มนะครับของผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ในหลายๆที่นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการลดลงก่อนหน้านี้นะครับทำให้การเปิดระบบเศรษฐกิจจะต้องหยุดชะงักไปนะครับต้องมีการชัตดาวน์นะครับหรือว่าดำเนินมาตรการเข้มงวดกวดขันนะครับในบางพื้นที่นะครับและต้องเอากลับมาใช้ใหม่นะครับปิดแล้วเปิดแล้วต้องกลับมาปิดอีกนะครับอธิบายเป็นภาษาง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นเองเศรษฐกิจทั่วโลกนะครับตอนนี้ยังคงเผชิญหน้ากับความยากลำบากอยู่นะครับก่อนที่จะสามารถตีตื้นกลับคืนมาสู่ระดับกิจกรรมที่ มีมาก่อนหน้าที่ไวรัสจะระบาดนะครับหลายประเทศในยุโรปนะครับซึ่งถึงแม้ว่าจะมีการผ่อนผันในเรื่องการล็อกดาวน์ไปแล้วนะครับรวมทั้งกฎเกณฑ์ต่างๆทั้งหลายที่มีการเข้มงวดนะครับในเรื่อง ของการ ไปมาหาสู่กันหรือว่าเรื่องของ social distancing นะครับการเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับในช่วงต้นฤดูร้อนนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้ต้องกลับมาดำเนินมาตรการที่เข้มข้นขึ้นนะครับเนื่องจากว่าการระบาดของไวรัสนะครับกลับมานะครับเพิ่มขึ้นนะครับในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมา ทางกองทุนการเงินระหว่างประเทศนะครับได้แนะนำให้รัฐบาล ต่างๆนะครับ ต้องยังคงดำเนินนโยบาย ทางด้านเศรษฐกิจนะครับเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นนโยบายทางด้านการเงินรวมทั้งนโยบายทางด้านการคลังนะครับเพื่อว่าจะ ช่วยเหลือสนับสนุนการกระจายรายได้ให้ดีขึ้นนะครับถึงแม้ว่า มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจะนำไปสู่ฐานะหนี้ของรัฐบาลประเทศต่างๆทั้งหลายที่เพิ่มขึ้นแต่หนี้นะครับก็ยังไม่น่าเป็นห่วงมากเท่าไหร่นักในช่วงจังหวะเวลานี้เนื่องจากว่า สภาพแวดล้อมของดอกเบี้ยยังต่ำอยู่นะครับทำให้ภาระในการชดใช้หนี้ของรัฐบาลไม่หนักหนาสาหัสจนเกินไปแต่ทางกองทุนการเงินระหว่างประเทศแนะนำว่ารัฐบาลก็ควรที่จะถือโอกาส หารายได้เพิ่มนะครับก็คือขึ้นภาษีบางส่วนนะครับเพื่อที่จะเสริมฐานะการคลัง ให้เข้มแข็งแต่ว่าที่สำคัญนะครับเวลาใช้จ่ายต้องใช้จ่ายอย่างระมัดระวังอย่างรอบคอบนะครับเพื่อไปในทางที่กระตุ้นเศรษฐกิจหรือว่าให้เกิดผลจริงๆนะครับ หนี้ของประเทศที่พัฒนาแล้วตอนนี้นะครับอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับ ภายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับที่จะถึงนี้นะครับ และก็สำหรับประเทศที่ พัฒนากำลังพัฒนานะครับหนี้ต่อ จี ดี พี ต่ำกว่าประเทศที่พัฒนาแล้วมากนะครับอยู่ที่ระดับประมาณเฉลี่ยนะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี เลยทีเดียวนะครับถ้าหากว่า ระยะเวลานี้นะครับสิ้นสุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อย่างที่ได้เรียนผู้ฟังได้ทราบนะครับแม้ว่าหนี้ของภาครัฐนะครับจะสูงขึ้นในช่วงเวลานี้แต่ว่าดอกเบี้ยยังคงต่ำอยู่นะครับแล้วก็การฟื้นตัวของเศรษฐกิจในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จะช่วยทำให้รัฐบาลสามารถที่จะจ่ายหนี้ได้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นเองถ้าหากว่ารัฐบาลนะครับต้องการที่จะดูแลภาวะหนี้ของตัวเองให้อยู่ในระดับที่ยั่งยืนหรือว่าในฐานะที่สามารถที่จะชดใช้ จ่ายคืนได้นะครับในระยะกลางนะครับจำเป็นนะครับที่จะต้องขึ้นภาษีนะครับรวมทั้งนะครับต้องให้บริษัทนะครับที่ทำธุรกิจต้องจ่ายภาษีอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยทีเดียวนะครับรวมทั้งต้องลดการใช้จ่ายที่ไม่มีประโยชน์นะครับหรือว่าการใช้จ่ายที่สิ้นเปลืองออกไป ในท้ายสุดนะครับทางกองทุนการเงินระหว่างประเทศนะครับได้กล่าวถึงความตึงเครียด ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์นะครับความตึงเครียดนะครับทางด้านการค้านะครับภัยพิบัติทางธรรมชาติรวมทั้งการเปลี่ยนแปลงทางด้าน สภาวะทางด้านการเงินนะครับรวมทั้ง การระบาดรอบใหม่ของไวรัสนะครับนี่คือปัจจัยความเสี่ยงนะครับที่ทำให้การประเมินสถานการณ์โดยรวมของเศรษฐกิจโลกของกองทุนการเงินระหว่างประเทศอาจจะคลาดเคลื่อนไป ในขณะเดียวกัน ซี อี โอ ของ Standard Chartered Bank นะครับหรือว่าแบงก์ของอังกฤษ ได้ออกมากล่าวชมเชย ประเทศจีนนะครับที่สามารถที่จะควบคุมการระบาดของไวรัสได้นะครับโดยจีนมีสูตรพิเศษเลยทีเดียวนะครับในการตอบโต้หรือว่ารับมือกับการระบาดของไวรัสทำให้เศรษฐกิจของจีนสามารถที่จะฟื้นตัว ได้ก่อนใครๆในโลกนี้นะครับจีนเองเป็นประเทศแรกนะครับที่ติดเชื้อไวรัสนะครับมีการรายงานของผู้ที่ติดเชื้อไวรัสที่เมืองอู่ฮั่นนะครับเราคงจำกันได้นะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับจีนสามารถที่จะจัดการการระบาดของไวรัสได้ทำให้เศรษฐกิจของจีนมีการฟื้นตัวนะครับทางกองทุนการเงินระหว่างประเทศได้ประเมินว่า อัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจของจีนในปีนี้จะอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าหากว่ากวาดสายตาไปยังประเทศต่างๆทั้งหลายทั่วโลก จี ดี พี ติดลบกันทั้งนั้นเลยทีเดียวแต่จีนนะครับสามารถที่จะรักษาอัตราการเจริญเติบโตเป็นบวกได้นะครับ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่อันดับสองของโลกนะครับและมีประชากร หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนเลยทีเดียวนะครับ นายบิลวินเตอร์สนะครับ ซี อี โอ ของ Standard Chartered นะครับ Bank นะครับของอังกฤษนะครับได้กล่าวว่านะครับ แน่นอนเลยทีเดียวที่สำคัญที่สุดนะครับทางจีนเองสามารถบริหารจัดการกับเรื่องไวรัสได้ทำให้ประชาชนกลับไปนะครับดำเนินชีวิตนะครับตามรูปแบบตามปกตินะครับส่วนการดูแลประชาชนนะครับก็สามารถทำได้อย่างค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยทีเดียว ด้วยเหตุนี้เองนะครับการรับมือของการระบาดของไวรัสอย่างมีประสิทธิภาพอย่างนี้ช่วยให้เศรษฐกิจของจีนหลีกเลี่ยงนะครับ ที่ปัญหาของการล้มละลายนะครับทำให้ปัญหาการล้มละลายเนี่ยมีน้อยมากๆเลยทีเดียวอัตราการว่างงานก็น้อยมากๆเลยทีเดียวนะครับในช่วงระยะแรกเริ่มนะครับของวิกฤตการณ์ทางด้านสาธารณสุขนะครับ เพราะฉะนั้นเองนะครับประเด็นที่สำคัญนะครับที่ ซี อี โอ ของ Standard Chartered บอกนะครับก็คือนโยบายนะครับ ที่ทางจีนมีการดำเนินนะครับเอาไว้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนโยบายทางด้านการเงินรวมทั้งการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับรวมทั้งนะครับการดูแลประชาชนผ่านโครงการต่างๆทั้งหลายก็ช่วยให้คนจีนนะครับสามารถที่จะรักษา งานของตัวเองได้นะครับไม่ตกงานนะครับไวรัสนะครับก็ถูกจำกัดไม่ให้ระบาดออกไปนี่คือสูตรพิเศษที่สำคัญนะครับของจีนที่ทำให้จีนสามารถที่จะฟื้นตัวได้เร็วนะครับ มีหลายๆประเทศนะครับในเอเชีย ก็ดำเนินตามจีนในรูปแบบนี้นะครับแล้วก็บางประเทศนะครับอาจจะมีปัญหาการระบาด ช้ากว่านะครับแต่ว่าก็กำลังมีการฟื้นตัวทางด้านเศรษฐกิจนะครับเนื่องจากว่าเศรษฐกิจฟื้นตัวเนื่องจากว่าสามารถที่จะจัดการการระบาดของไวรัสได้ หันกลับไปดูที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับยังคงมีเรื่องวุ่นวาย เกี่ยวกับเรื่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจก๊อกสองนะครับทางฝ่ายเดโมแครตและริพับลิกันยังคงมีการเจรจากันอยู่นะครับ และนะครับข่าวร้ายนะครับสำหรับตลาดหุ้นสหรัฐหรือว่าเศรษฐกิจของสหรัฐ ที่ว่าทั้งสองฝ่าย อาจจะไม่สามารถที่จะบรรลุข้อตกลงที่จะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจก๊อกสองได้นะครับทันในช่วงก่อนการเลือกตั้งนะครับถ้าหากว่าจะมีมาตรการต้องเกิดขึ้นหลังเลือกตั้งนะครับแผนของฝ่ายเดโมแครตนะครับต้องการมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ สองจุดสอง ล้านล้านเหรียญ ของฝ่าย ริพับลิกัน นะครับหรือว่าเสนอโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับต้องการ กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ใน ปริมาณเม็ดเงินนะครับ หนึ่งจุดแปด ล้านล้านเหรียญนะครับทางฝ่ายเดโมแครตนะครับให้แนนซี่เพโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับเป็นผู้รับผิดชอบการเจรจาแผนกระตุ้นเศรษฐกิจกับฝ่ายริพับลิกันนะครับซึ่งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับได้มอบหมายให้นายสตีฟมนูชินเป็นผู้รับผิดชอบนะครับ มีการเจรจากันระหว่างเพโลซีกับสตีฟมนูชินแต่ว่าทั้งสองฝ่ายท้ายสุดแล้วไม่สามารถที่จะบรรลุ ข้อตกลงนะครับที่จะให้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนี้ผ่านรัฐสภาได้นะครับเนื่องจากว่าสภาผู้แทนราษฎรอยู่ในมือของเดโมแครตทางฝ่ายเดโมแครตเองก็ต้องการที่จะช่วงชิงคะแนนเสียงในช่วงนี้นะครับไม่ต้องการให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับได้หน้านะครับในเรื่องของแผนกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับทางฝ่ายโดนัลด์ทรัมป์เองก็มีการกล่าวหาว่าเดโมแครตนะครับต้องการได้เม็ดเงินเพื่อที่จะไปช่วยเหลือรัฐที่ตัวเองมีอำนาจอยู่หรือว่าเข้าไปช่วยเหลือโครงการที่ฝ่ายตัวเองได้ประโยชน์แต่ฝ่ายเดโมแครตนะครับบอกว่าไม่เห็นด้วยกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่เสนอโดยฝ่ายริพับลิกันเนื่องจากว่าไม่มีแผนที่สมบูรณ์ในการดูแลบริหารจัดการในเรื่องโควิด สิบเก้า นะครับนี่คือจุดอ่อนนะครับของแผนกระตุ้นเศรษฐกิจของทางด้านสหรัฐที่ต้องการที่จะช่วยเหลือคนอเมริกันนะครับต้องการจ่ายเช็ค ส่งเช็คโดยตรงไปยังคนอเมริกันที่ตกงานหรือว่าต้องการความช่วยเหลือต้องการที่จะมีเงินกู้นะครับสำหรับธุรกิจขนาด ย่อมนะครับมีเงินช่วยเหลือสำหรับอุตสาหกรรมทางด้านการบินและก็ภาคส่วนต่างๆทั้งหลายนะครับรวมทั้งรัฐบาลท้องถิ่นต่างๆทั้งหลายที่ตอนนี้นะครับขาดงบประมาณที่จะดูแลรัฐของตัวเองก็ยังไม่ไปไหนนะครับสำหรับแผนกระตุ้นเศรษฐกิจของทางด้านสหรัฐซึ่ง ทำให้ทางนักลงทุนตอนนี้อาจจะไม่สามารถที่จะพึ่งพาในเรื่องของข่าวของเรื่องแผนกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับซึ่งเป็นนโยบายทางด้านการคลังนะครับมาช่วยสนับสนุน การฟื้นตัวของตลาดหุ้นได้นะครับก็คงต้องพึ่งพาเรื่องนโยบายทางด้านการเงินซึ่งซึ่งเฟดก็ออกมาบอกแล้วนะครับก่อนหน้านี้ว่าจะคงดอกเบี้ย ศูนย์ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ไปอีกหลายปีหรือว่าอย่างน้อยนะครับไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม แม้ว่าอาจจะมีเงินเฟ้อบ้างนะครับเงินเฟ้ออาจจะสูงกว่า target หรือว่าเป้าหมาย สองเปอร์เซ็นต์ แต่หากว่าไปแตะ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เฟดก็จะไม่ทำอะไรนะครับจะยังคงแช่ดอกเบี้ยเอาไว้จนกว่าจะมั่นใจว่าเศรษฐกิจมีการฟื้นตัวอย่างเต็มที่หรือว่าการจ้างงานนะครับมีตัวเลขที่กลับมาสู่ภาวะปกติเนื่องจากว่าเฟดมีพันธกิจนะครับที่จะต้องดูแลเรื่องเสถียรภาพของราคานะครับหรือว่าเรื่องของเงินเฟ้อรวมทั้งเป้าหมายการจ้างงานนะครับต้องให้มีการจ้างงานอย่างสมบูรณ์ เลยทีเดียวนะครับทางนายเจอโรม พาวเวลนะครับซึ่งเป็นประธานของเฟดก่อนหน้านี้นะครับก็ออกมา กล่าวหลายครั้งแล้วนะครับว่าต้องการให้ทางรัฐบาลหรือว่าสภาคอนเกรสนะครับทำหน้าที่ในส่วนตัวเองก็คือออกมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเพื่อที่จะดูแลให้เศรษฐกิจมีการฟื้นตัวนะครับเนื่องจากว่าปีนี้ จี ดี พี ติดลบค่อนข้างที่จะหนักนะครับสหรัฐอเมริกาไม่เคยติดลบ จี ดี พี หนักอย่างนี้นะครับยกเว้นในช่วงสงครามโลกก่อนหน้านี้นะครับและนายเจอโรม พาวเวลก็เชียร์นะครับเชียร์ให้ทางรัฐบาลหรือว่าสภาคอนเกรสผ่านมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบใจป้ำนะครับก็คือทุ่มเงินลงไป เลยทีเดียวในปริมาณมากๆนะครับโดยไม่ต้องห่วงเรื่องของภาวะหนี้นะครับเนื่องจากว่าเรื่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยจะช่วยทำให้เศรษฐกิจมีการฟื้นตัวไม่ต้องห่วงว่าจะทำมากเกินไปนะครับหมายความว่าต้องห่วงว่าจะทำน้อยเกินไปหรือว่าไม่พอนะครับในสถานการณ์แบบนี้อะไรที่มันเกินพอน่าจะเป็นสิ่งที่ดีกว่านะครับนี่คือความเห็นของ นายเจอโรม พาวเวล ในขณะเดียวกันนายปีเตอร์ชิฟนะครับแห่ง ชิฟโกล ดอท คอม ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่านะครับเขาเชื่อว่านายโจไบเดนตัวแทนผู้สมัครจากพรรคเดโมแครตน่าที่จะชนะนะครับ ในการเลือกตั้งประธานาธิบดีในวันที่สามพฤศจิกายนนี้โดยจะสามารถเอาชนะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้นะครับและเขายังคาดการณ์ว่าฝ่ายเดโมแครตจะสามารถกลับมาครองเสียงข้างมากในสภาวุฒินะครับหรือว่าสภาเซเนตได้ขณะนี้นะครับสภาวุฒิมีฝ่ายรีพับลิกันนะครับครองเสียงข้างมากอยู่ส่วนฝ่ายเดโมแครตครองเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรนะครับเพราะว่าเพราะฉะนั้นเองการเลือกตั้งในวันที่สามพฤศจิกายนนี้นะครับตามสายตาของปีเตอร์ชิฟและสายตาของนักวิเคราะห์ของ Wall Street ส่วนมากนะครับเชื่อว่าฝ่ายเดโมแครตนะครับจะได้ครอบครองทั้งทำเนียบขาว สภาเซเนตรวมทั้งสภาผู้แทนราษฎรเรียกว่ารวบอำนาจเบ็ดเสร็จเลยทีเดียวสำหรับฝ่ายเดโมแครตนะครับต่อคำถามที่ว่าโจไบเดนมาแล้วจะดีขึ้นสำหรับสหรัฐอเมริกาไหมนะครับนายปีเตอร์ชิฟไม่คิดว่านะครับโจไบเดนจะดีกว่าทรัมป์นะครับทรัมป์เองนะครับในช่วงหาเสียงการเลือกตั้งคราวที่แล้วบอกว่าจะต้องการนะครับที่จะลดปัญหาการขาดดุลทางด้านการค้านะครับจะทำให้เรื่องของทางด้านการคลังของประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยดีขึ้นแต่ไปมานะครับนายปีเตอร์ชิฟบอกว่าสหรัฐอเมริกายังคงเผชิญกับเรื่องการขาดดุลการค้ากับประเทศจีนอย่างมหาศาลเพิ่มมากยิ่งขึ้นขาดดุลการค้ากับเม็กซิโกเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับภายใต้ทรัมป์ทั้งทั้งที่ทรัมป์ต้องการที่จะให้การค้าออกมาในรูปแบบที่แฟร์หรือว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้ประโยชน์สามารถที่จะส่งออกมากยิ่งขึ้นหรือว่าลดการขาดดุลการค้ากับประเทศคู่ค้าไปมาทรัมป์ทำไม่สำเร็จนะครับมีหนำซ้ำนะครับทรัมป์นอกจากจะลดภาษีแล้วยังเพิ่มงบประมาณการใช้จ่ายนะครับทำให้รัฐบาลขาดดุลมหาศาลและหนี้นะครับของภาครัฐก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวโจไบเดนเข้ามาจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่า เดโมแครตถึงแม้ว่าบอกว่าจะมีแผนการเพิ่มภาษีแต่ว่าการใช้จ่ายจะไม่ลดลงนะครับอาจจะแย่กว่าทรัมป์อีกด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าฝ่ายเดโมแครตเองนะครับต้องการที่จะใช้จ่ายนะครับเม็ดเงินในการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือว่าดูแลส่วนต่างๆทางด้านเศรษฐกิจซึ่งอาจจะไม่มีประสิทธิภาพหรือว่าได้ประโยชน์มากนักเพราะฉะนั้นเองในสายตาของปีเตอร์ชิฟแล้วค่อนข้างที่จะผิดหวังหรือว่ามองไม่เห็นอนาคตนะครับหรือว่ามองไม่เห็นว่าเศรษฐกิจของสหรัฐจะดีขึ้นแต่ประการใดนะครับท้ายสุดเขามองว่าค่าเงินดอลลาร์นะครับน่าที่จะเสื่อมลง จากความน่าเชื่อถือนะครับแต่เขาไม่คิดว่าเงินสกุลใดๆในโลกจะสามารถก้าวขึ้นมาทัดเทียมกับเงินดอลลาร์ได้นะครับยกเว้นทองอย่างเดียวนะครับเขาเชื่อมั่นในทองว่าจะยังคงเป็นเงินที่แท้จริงนะครับส่วนเงินกระดาษอื่นๆไม่สามารถที่จะเทียบเคียงกับทองคำได้เนื่องจากว่ารัฐบาลของประเทศต่างๆทั้งหลายดำเนินนโยบายเศรษฐกิจทั้งการเงินการคลังแบบไร้วินัยนะครับโดยเฉพาะยิ่ง ยู เอส Federal Reserve หรือว่าธนาคารกลางของสหรัฐจะยังคงเดินหน้าพิมพ์เงิน เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทำให้นักลงทุนสูญเสียความเชื่อมั่น ในการ ถือครอง เงินดอลลาร์นะครับและทองคำนะครับจะ มีราคาสูงขึ้นเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์หรือว่าเงินสกุลต่างๆทั้งหลายนะครับสำหรับวันนี้รายการ Insider Talk เวลาหมดลงพอดีนะครับท่านผู้ฟังสามารถติดตามรายการนี้ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้ทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Smart Lifestyle ทุกเรื่องราวเรา